But I can't place it. Take.
อย่า
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ไปไปขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายตังค์เว้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
พบกับพวกเราในรายการสวยแซ่บเผือก
สวยแซ่บเผือก
Season 2
รายการที่ทำให้เรื่องสั้น
เป็นเรื่องยาว
ทำเรื่องง่าย
ให้เป็นเรื่องยาก
และที่สำคัญรู้กันแต่เรานะ
รู้กันแต่เรานะ
กับ
อแอน
ออาม
และ อุ้ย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 
แหม
สวัสดีค่ะ มาหาใครคะ
นี่รู้เหรอคะว่าตอนนี้แฟนอาร์มดังในโลกโซเชียลมาก
พูดไม่ดูหนังหน้ามาหาแฟนกล้าพูดเนาะ ตัวเองที่รัก เปิดหมวกสิคะ เปิดดูเปิดดู
ตายแล้ว
พี่คะพวกสัมภเวสีมาด้วยเหรอคะ
ครับ
เมื่อเช้าก็ใส่บาตรทำบุญแล้วนะ
อ๋อ
แนะนำตัวเลยนะคะนี่
อาร์ตครับ
โอ๊ยดู
พี่ก่อน
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
คนนี้ของอาร์ม
อาม
ไม่เป็นไรครับได้ทุกคนได้ทุกคน
อาร์ต ไม่ได้นะได้ทุกคนไม่ได้
อ้าว ไม่ได้ผู้ชายต้องถูกกับผู้หญิงสิปล่อยปล่อย
จะเลือกผีหรือคน เจ้าผีหรือคน
แฟนเขานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งกับพี่ออนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย
แอนนี่มาทำไมเนี่ย
อ้อม
ไปไกลๆเลยชะนีน่ะ
อ้อม
ถ้าจะมายืนคุยกันเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันอายุเยอะแล้วนะโว้ยไขข้อไม่ค่อยดีสังขารก็ไม่ดีไปนั่งคุยกันดีกว่าโอ๊ยเป็นลม
โอ้
โอ้โห
โอ้โหคนรักแร้
เป็นโอ๊ยเป็นลม
โอ้ยคนรักแร้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เป็นโอ๊ยเป็นลมอุ้ยไอ้เป็นลม
เดี๋ยวไปหาที่เปลี่ยวๆคุยกันเอ้ยเงียบๆคุยกันดีกว่า
ไปดีกว่ามิเอาไปสิน้ำสิไหนทำเป็นแต่งนงแต่งหน้ามาเทปก่อนละหน้าสดเชีย
อ่ะ
น้ำสิเป็นชะนีอะน้ำตาม
อะไรอ่ะ
อุ้ยตายแล้วให้พุดเดิ้ลนำทาง
ผู้ชายแต่งหน้ามาดีๆผู้ชายไม่สนใจเลยอ่ะกระเทยเอาไปกิน
และในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เราจะมานั่งสัมภาษณ์ซึ่งคนคนนี้ขอบอกว่าเป็น Talk of the Town ของโลกใบนี้ นั่งกันเป็นสารคดีมากเลยค่ะพวกนี้ แต่ขอบอกเลยว่าเทปนี้คุณจะไม่ได้อะไรนะคะเหมือนรายการอื่นแต่คุณจะได้ความฟินและที่สำคัญจบรายการคุณจะเสร็จคุณจะเสร็จ ถ้าเกิดใครดูในโซเชียลตอนนี้ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์คนไหนที่หล่อขนาดนี้แล้ว เห็นแล้วหิวอ่ะซึ่งฉันว่าวันนี้ฉันต้องได้ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เรามาสัมภาษณ์ดีกว่า
โอ้
กวดส้นตีนกวดส้นตีนกวดส้นตีน
เออ
ดูปักเน็ตชานะคะ
กวดส้นตีน
ทบทวนอีกรอบนะคะ
กวดส้นตีน
เอ้ยยังไม่ได้สวัสดีแขกรับเชิญว่ะ
เอาใหม่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ค่ะไม่อยากให้เขาไหว้ไงกลัวอายุสั้นเพราะว่าสามีไหว้ภรรยาเนี่ยไม่ดีนะต้องให้เมียไหว้
โอ้
อ๋อ
เขาอาจจะอายุสั้น
แรงนะคะคุณแอนนี่
นี่อายุสั้นแต่นี่อายุไขหมด เดี๋ยวแนะนำก่อน
ให้เขาแนะนำตัวดีกว่า
ชื่ออาร์ตนะครับเดชาพัฒนาธาดาวงศ์ครับผมก็
เด
เจชา
แม่โอ้ย
อะไรคะ
โอ้ยเวียนหัว
โอ้
จะเป็นลม
เดี๋ยวว่าแต่
เทปนี้ต้องแย่งกัน
เทปทำไมเทปนี้ไม่มีนมครับ
เออ
แบบว่าเซอร์เซอร์ทอมทอมพูดก็พูดเลยนะหน้าตาอย่างอาร์ตอะ ก็ได้แค่มองนั่นแหละ
เออ
เขาหรือพี่
พี่
กูไหม
ถามก่อนคำถามแรก มีแฟนแล้วหรือยัง
มีแล้วครับมีแฟนแล้วครับ
โอ้ ไปเลยลุกไปเลย
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน
เราไม่ได้สนใจแฟนเธอเราสนใจเธอไง
ใช
อ๋อค่รับ
อามไปตบแฟนเขาเดี๋ยวฉันเอาเขาเอง
คนนี้คบตั้งแต่ก่อนดัง
ใช่ครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
อ๋อไม่เปลี่ยนเหรอ
<laughs> ไม่เปลี่ยนครับ
อย่าเปลี่ยน
ดีแล้วอย่าเปลี่ยนเลยแค่นี้หนูก็ยืนมีที่อยู่ยากแล้วเนี่ยจริงๆ เดินเดินเนี่ยเป็นเพื่อนหนูหมดละ แล้วตอนนี้ค่ะจะมีแบบสาวแก่แม่ม่ายมารับเลี้ยงมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะมีปะ
มีนะ
มีครับมี
มีเหรอเรารับไหมอะคะ
ไม่ได้รับครับ
ไม่ได้
รุกอย่างเดียว
ส่งให้ส่งห้านี่ชอบจังเลย โอ้ยพูดแล้วไม่เวียนหัว
หยุดค่ะ
จะเป็นลมอ่ะมันอบมันอ้าว
เทปนี้ก็ต้องมีแย่งกันละค่ะแล้วมีพวกตุ๊ดแก่พวกกระเทยแปลกๆหัวหยองหยองแบบนี่อย่างเงี้ยมีมายุ่งไหมคะ
ยองยองด้วยครับ
หยองหยอง
มีครับ
ยังไงคะอย่างเช่น
นี่เหรอ
ก็คือแบบว่ามันจะมีก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่แบบว่าเรายังไม่มีกระแสขึ้นมาเราก็จะมองโดนว่ามองว่าเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นออกสาวแบบโดนมองนะครับโดนมอง
เล่าตัวอย่างให้ฟังหน่อย เอาจริงเป็นมาเนี่ย อ๋อโดน
โอ้ยแต่เขาก็
ว่าเป็นใช่
มอง
เหมือนเนาะ
ครับ
ร้อนป้า
เอ้ยนี่มันน้ำรองแก้ว
นี่รองแก้ว
ผ้าหรอ
ผ้ารองแก้วน้ำรองแก้ว
อ๋อพารองแก้ว
เขาก็จะมาแบบว่าเออเดี๋ยวเลี้ยงดูนะไม่ต้องไปทำงานอะไรหรอกอย่างเงี้ยใช่
ทำไมชีวิตหนูไม่เจออย่างนี้มั้งอะหนูขี้เกียจทำงานจะแย่แล้วเนี่ย
เออ แล้วแบบมีคนแบบมาเสนอ
ไม่สนใจกูเลย
แล้วเคยมีใครแบบมาเสนอแบบนอนกับพี่สักคืนสักเอาไปสัก 5,000
มี ครับก็
มีเหรออาร์ตขา
ครับ
รูปร่างอย่างอาร์ตนี่นะ ไม่ขนาปากพี่หรอก
อือหือ
วันนี้ไม่เน้นมือตะคริวกินบ่อย
พี่อาร์ตถามว่าไม่ถามผมเลยเหรอคะว่าจะเอาไหม
เดี๋ยวจะถามว่าแล้วพอเขามาเสนอเนี่ยมากสุดเท่าไหร่
ว่า
10,000ครับ
10,000
10,000 20,000 20,000
สอง ครั้ง
50,000
หนูให้120,000ไปนอนกับยายลี
อ๋ออุ้ยกะเอาไปเป็นพ่อเลี้ยงเลยเหรอ
ได้ควบคู่ไงได้ทั้งพ่อได้ทั้งได้หมดเลย
ทำไมไม่ใจอ่อนให้สัก 50,000เงี้ยไปไหม
อ่า ไม่ไปครับเรื่องของเรื่องคือเราก็อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาคิดกับการว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็อาจจะโดนเล่นงานได้ใช่
เน้นแบบว่าถูกใจให้ฟรีเปล่า
ถูกใจฟรี
อะไรประมาณนั้น
แต่ของเราแต่เราสองคนเนี่ยไม่คิดตังค์นะให้ฟรีเลย
ถูกใจฟรี ให้ฟรี
แถมด้วย
ให้ฟรี
แถมทอง
เดี๋ยว เหลืองเลย
5 นาทีไม่แจกแจกทอง
แจกทองค่ะ
โอ้ยเวียนหัว
โอ้ย
เหมือนว่าจะหาที่พักพิงที่ยึดเหนี่ยวหัวใจแล้วก็ยาดม
น่ากลัว
น่าจะเข้ารูจมูกพี่ได้สบาย
นี่สุดๆระวังหัวพี่อาเข้าไปในรูจมูกนะ เอางี้ดีกว่าข้ามเรื่องดีกว่าเราอยากถามว่าส่วนไหนของพี่อาคะที่คิดว่าแซ่บที่สุดอะไรก็ได้ที่คิดว่าแซ่บสุดขอดูได้ป่ะคะ
คนละเรื่อง ข้ามไปเลย
เดี๋ยวก็เปิดเลย
ไม่ อย่าทำแบบนี้นะไม่ดีเดี๋ยวพี่บังให้ พี่จะบังให้
บ้า แล้วเพื่ออะไร
โอ้ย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 ลุงแย่ลุงแย่หัวใจวาย
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกสัญญาณมันไม่ค่อยดีอะค่ะ
ทำไมอะคะ
ต้องขอดาวเทียมขึ้นมาสักหน่อย
อ๋อได้เลยค่ะ
โอ้โห นี่แตะขอบฟ้าเหรอคะ
ไม่มันเป็นสไตล์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะหาส้นสูงไม่ได้ค่ะก็ต้อง
อ๋อ
กลายเป็นเพตตี้รองเท้าแตะพี่จะใส่รองเท้าอื่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่แมทกับหน้าพี่
เอาเปลี่ยนเรื่องค่ะ
เหนื่อย
อีกแล้วอีกแล้ว
อ๋อ
อย่าค่ะเทปนี้เราต้องแย่งกัน
ดูสองคนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะ
ขอเช็ดชู่หน่อยได้ไหมแขกร้อนจริงๆนะกินน้ำมาก่อนนะ
นี่
โอ้โห
เทปไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นดีไม่เคยห่วงแขกรับเชิญนะมีแต่ด่าด่าด่าแต่เทปเนี้ยเธอนางเอกมากเลยยายอามแยกได้
สองคนนี้พูดจาไม่เข้าเรื่องสักทีเลยจะถามว่า
โอ้โหเกลียดอะ
หน้าตาดีแบบนี้ ศัลยกรรมมาหรือเปล่า
ครับทำมาครับ
ทำอะไร
ทำอะไรคะ
ทำจมูกมาครับ
ไม่เชื่อหรอกต้องให้แบบว่าเอาจมูกชนจมูกถึงจะรู้
โอ
อ่ะชนชน้ชน
ยมันจะเยอะไปไหม
อ่ะชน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 
อย่านะ อย่านะกูก็หวังอยู่
และอย่างอื่นทำไหมฉีดเฉิดไหม
มี ฉีดให้ใหญ่ไหม
อ่ะ
ไม่ได้ฉีดแต่ปั่นเอา
มีแรงปั่นเหรอช่วยไหม
ปั่นจักรยานปั่น
อ๋
อ๋อปั่นจักรยานปั่น
จักรยาน
อ
แข็งเปล่าถ้าปั่นไม่แข็งเดี๋ยวพี่ปั่นให้เพราะว่าพี่ขนาด
<laughs>
น่ากลัวว่ะพี่ชอนเห็นไหมโคตรน่ากลัวเลยอ่ะใช่
ขนาดซอฟต์ๆแล้วนะ
นี่หน้า soft แต่นิสัยไม่ soft เลยนะคะแรงกว่าเด็ก
เขาชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละตัวเองชินไหมอ่ะ
อ่ะ
พอกันเลยอ่ะ
ครับ
อยากถามนิดนึงค่ะว่ามันเริ่มเป็นนายแบบได้ยังไง
อืม
ต้องเริ่มตั้งแต่อายุ15เลยครับ 15
15 เลยเห
อุ้ยเป็นวัย
ใช่
รอ
เปิดซิงเลยเนาะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่
เดินแบบที่เชียงใหม่มาก่อนจะ
อีปี้คนเชียงใหม่อีน้องก็คนเชียงใหม่อีปี้
กะปี้กะปี้ไปปี้ด้วยกันเลยที่เชียงใหม่อะไรอย่าง
อีปี
ได้
เงี้ยก็
ก็ได้อยู่ ได้อยู่ก็คล่องนะ
ไปปี้กัน
หุ่นดีแบบนี้ออกกำลังกายที่ไหนจะได้ไปออกด้วยไง
ของผมจะไปออกที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ออกที่ไหนคะ ไม่ได้ออกที่บ้านเหรอคะออกไกลไกล
อืม
ออกทุกที่ครับ
ชอบในร่มไหม
<laughs> พิเศษเลยในร่ม
อ๋อ
อย่าตอบให้กระเทยแก่สองตัวนี้คึกได้ไหมคะ
โอ้ยตายแล้วกระเทยก็พอแล้วค่ะยังมีคำว่าแก่เขาไปอีก
อ๋อ เอางี้ดีกว่าเอางี้อ่ะพี่อาชอบผู้หญิงตรงส่วนไหน
จะเป็น หน้าอก
งั้นสอนออกกำลังกายตรงหน้าอกหน่อยค่ะ
สวยโอกาส
ตอน
หน้าอกก็ครับก็เป็นท่าอย่างนี้ก็ได้มันจะเป็นเหมือนแทงปลาไหลอะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนยัดตั้ง5
เดี๋ยว
นิ้วเลยเหรอ
แล้วหนูจะทำบ้างจะได้ฟิต
พี่ชอนลุกขึ้นลุกขึ้น
อุ้ยขอพี่นั่งอย่างเดียวได้ไหมพี่ไม่กล้าลุกยืน
เป็น
ทำไมอะคะ
เพราะว่านุ่งเกงขาสั้นกลัวไข่ทะลักไข่ทะลัก
ขาสั้นไม่ว่าฉันกลัวพี่ชอนมีอารมณ์แล้วยืนไม่ได้
ไม่ใช่ ทำยังไงคะ
อะไรครับอะไร
แม่
ไม่สวยโอกาส
อะทำไง โอ๊ย
พี่ชอน
โอ๊ย
ฮะ
พี่ชายหนูกลัว
ให้เกียรติแขกรับเชิญสิจ้า
ทำเร็วจะเล่นหน้าอกกระชับ
ใช่จะเป็นท่านี้แล้วเราพยายามเกร็งหน้าอกไว้อะครับ
อ่ะ
ทำไมต้องเก่งด้วยอ่ะ
ให้มันเลือดไปสูบฉีดกล้ามเนื้อใช่
อุ้ยแสดงว่าตรงนี้ต้องเกรงใช่ไหม
ใช่ครับต้องเกร็ง
ไหนลองทำสิเอ้ยคุยขึ้นเป็นก้อนเลยแอน
ไหนพี่อาร์มทำดิ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ดูสิเป็น
ไหน
เลย
ก้อน
โอ๊ยน้ำลาย
เราทำสิคะลองทำ
แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็
ทำเป็นเนื้อเปื่อย
อีกทางหนึ่ง
ท่าน
เป็นท้อง
ท้อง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 
ทำยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่อยากจะทำเลย
ทำเลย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 
ทำเลยทำเลย ทำเลย
แล้วก็จะแบบประมาณ
ตั้งใจดูอ่ะตั้งใจดู
โอ้
อย่างนี้อย่างนี้
เอาเลยค่ะ
มันจะได้การ
เต็มที่เลยค่ะ
วีแอนนี่เราต้องมาทำ
ทำไมคะ
<laughs> มันจะเป็นการเก่งท้องหน้าท้อง
อ๋
อ๋อ
แล้วก็
ทำไมต้อง
บั้นท้ายด้วย
อ
อ๋อ
อ๋อเก่งให้บรรทาย
ต้องทำหลายคนประท่าเนี้ย
<laughs> กี่คนก็ได้แล้วแต่ทำพร้อมกัน
พร้อมๆกันได้อยากทำอ่ะ
ทำพร้อมกันแล้วหน้าชนกัน1 2
ไม่
<laughs>
3พี่อาร์มน่ากลัว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเครื่องสำอางหลุดค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ กำดาวไหล
แล้วอีกถามหนึ่งห้ามโกหกโกหกหอยดังทะลุ
ถ้าโกหกขอให้มีแฟนเป็นกระเทยจบ
เออ
อ่ะถามอะไรต้องตอบตรงไปตรงมาถาม
งั้น เป็นเกย์หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับ
เคยลองไหม
ไม่เคยลอง
ลองไหม
ไม่ลอง
โอ้ยเชิญชวนอีกแล้ว คืนนี้นอนกับพี่หน่อยพี่จะได้ไปพูดกับสื่อมวลชนให้เขารู้ไปเลยว่าเธอไม่เป็นคืนนี้นอนกับพี่
ไปได้แต่รับรองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่รับรองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
แล้วไปทำเหี้ยอะไร เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนประเด็นหิวน้ำหิวน้ำ
แอนเพิ่งเห็นพี่ชอนหงุดหงิดเป็นเทปแรกแล้วนะ มีความใฝ่ฝันอยากจะทำอาชีพอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
จริงๆก็อยากจะเปิดกิจการของตัวเองก็อย่างเช่นพวกสนามฟุตบอลแต่ถ้าตอนนี้ก็อยากจะเป็นก้าวขึ้นไปเป็นนักแสดง
ช่วยดันได้ไหมคะ
เราช่วยดันได้
ก็ตอนแรกก็ไม่ต้อง MV ก็ได้เป็น AV ก็ได้
ช่วยดันได้ไหมคะ
ดันสุดเลยล่ะ
นี่นางตัวอย่างนางเอก MV เสียงค่ะ
คือนี่เป็นนางเอกเธอเป็นพระเอก
เพราะว่า
นี่หนัง AV นะพี่ชอน
AV คือหนังอะไรวะ
หนังโป๊ญี่ปุ่นไงคะหนังโป๊ญี่ปุ่น
ก็หนังญี่ปุ่นก็คือจบมาเอวง AV ไม่รู้จัก
โอ้ยโบราณที่หายเลย
ลองเอาแค่เสียงเอาแค่เสียง
เหมือนมันมาเล่นกับหมามาลูบเงี้ย เหมือนว่าไม่เล่นกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเหมือนแม่ลูบไล้เหมือนว่ามาสางขนให้หมาเขาอะ
ไม่เอาแบบพี่อาร์ตต้องร้องด้วยแต่พี่ชอนต้องร้องก่อน
อีคืออีไตอะไรเงี้ย
มัน
ไม่ตายยังไม่ตาย เห็นว่าจะสร้างหนังเนี่ยได้ป่ะ
โอ้ยได้ทุกอย่างเลย
เล่นกับคนอื่นสิคะไม่ได้เล่นกับมึง ต้องอย่างเดียวเลย
แต่เราอยากรู้เนาะว่าใหญ่ไหม
ก็
เอ้ยรู้รู้
มานี้เดี๋ยวพี่รูดให้แต่พี่จะไม่ใช้มือพี่จะใช้ปาก
น่ากลัว เอางี้ดีกว่าอยากถามว่าสเปคพี่อาร์ตเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนคะเป็นคนแบบตลกหรือว่าแบบสวยเลิศ
ถ้าชอบสเปคก็จะเป็นขาวๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่มึง
ถือว่ามี
เรียกหนูได้
ชอบผอม
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สำรวมด้วย
ๆโอ้ยผู้หญิงอะกระดีกระดาแลก
โอ้ให้พี่เขาเลือกดีกว่าสมมติว่าบนโลกเนี้ยมีอยู่3ตัวเนี่ยพี่จะเลือกใครคะที่จะเป็นสืบพันธุ์ต่อไป
คำถามเนี้ยถ้ามีแอน ไม่ต้องมีกูสองคนก็ได้มีเธอคนเดียว
ไม่เอาพี่อาร์ตเลือกเร็วพี่อาร์ตเลือกเร็ว3คนนี้อยู่บนโลก
ถ้าไม่มีแอน
ก็สองเลย
จะแบ่งกันยังไงอะ
เดี๋ยวเช้ากลางวันเอ้ยกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ต้องใช้ความมืดเนาะ
ใช่อันนี้ได้เฉพาะวันเพ็ญได้เฉพาะวันเพ็ญด้วยเนี้ยเจ้าว่าจะปล่อยมาได้แต่ยากต้องทีละครั้ง
แล้วก็รอวันเชงเม้งแล้วกัน อยากได้แล้วก็เผาไปให้พี่จบ
รถมารับปะค่ะ
เอาไม่ว่า
ขอดูซิกแพคได้ไหม
ขอดูสิ พี่
ว้าวเห็นหัวนมด้วยอ่ะพี่
หายใจไม่ออกแล้ว
ไม่มีอะไรค่ะเหมือนป้าจะช็อกอะ ป้าไม่เคยเห็น
โอ้ยหุ่นเสียมาก
พุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆโอ้ยเวียนหัว ฮัลโหล
อยากถามนิดนึงว่าเวลาที่เราทำงานเนี้ยค่ะมีลูกค้าแบบมาลวนลามไหมคะ
มีไหม
มี
จริงเหรอ
กอดแบบกอดกันไปอะไรอย่างเงี้ย
นี่อันหนึ่งนะเนี่ยพิธีกรลวนลามเนี่ยนะ
แม่ ถ้ากูไม่ถีบมึงจะเรียกอีโชน แหมก็รู้อยู่กูป้ออยู่
แล้วเขาลวนลามนี่เป็นยังไงคะส่วนมากจะเป็นเพศไหนอะ
ก็จะเป็นกอดแล้วแต่ถ้าเจอหนักสุดก็คือเอามือมาจับไว้ตรงหน้าขาเราอย่างเงี้ย
แต่จริงๆมันมีทริคนะ ถ้าเจอวินมอเตอร์ไซค์หล่อๆเวลาเรากอดเขาอะ
เออ
เราก็ต้องกอด สาธิตนี่ไงเวลาเราขับอย่างงี้ใช่ไหมเราก็กอดอย่างงี้พอเพิ่งโอ๊ยมือตกแล้ว
อามที่หลังจะทำแบบนี้เวลาขึ้นรถจะไปเกาะงี้นะเดี๋ยว
ต้องเกาะยังไงคะ
เดี๋ยวมือไปโดนหัวเทียนเขาหรอก
หัวเทียนบอดปะคะ
บอดปะ
ไม่บอดไม่บอด
ไม่บอด
ไม่บอดหรอกขอ
ต้องลองต้องลอง
ถ้างั้นพี่ไม่ขอจับพี่ขอลิ้นแตะๆดู
ระวังไฟดูดนะครับ
โอ๊ยมันจะดูสักแค่ไหน
ชะนีไม่ได้เกิดเลยงานเนี้ยจริงๆไม่รู้มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วทีนี้เนี่ยอยากได้แบบเขาเรียกว่าแบบประโยคที่แบบว่าให้พวกสาวแก่แม่ไม้ตุ๊ดแก่ตุ๊ดประหลาดอย่างเงี้ย
ได้ชื่นใจ
ได้ฟังแล้ว
จิก
ฟินเอาสโลแกน
ยกตัวอย่างเช่นแบบ เฮ้ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรพี่อาร์มพี่อาร์มมีไหม
ฉันนึกไม่ออกฉันเห็นหน้าเขาก็มีแต่หน้าเขาอะ
อ๋ออย่างนี้ก็สโลแกนละค่ะ
เอาไปคำพูดนี้ละกัน
คำพูดแล้วนะ
ถึงผมไม่หล่อเท่าบี้ แต่อยากให้ผมขยี้รับรองจะติดใจ
ไม่หรอกพี่ขยี้เอาสิขยี้เลย เอาเลยขยี้เลย โอ้ย20,000เอา
พี่ชอนหน้าแดงพี่ชอนหน้าแดง
ร้อน
อ๋อ คือช่วงเนี้ยนั่งกันน้ำแฉะเราพูดจริงๆแต่จะบอกเลยว่าช่วงหน้านี่คือ
แฉะกว่านี้
ช่วงเนี้ยแฉะช่วงหน้าแฉะ
เหงื่อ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 
โอเค งั้นเราไปช่วงต่อไปดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาโชว์เรากัน
ในช่วง
รู้กันแต่เรานะ
โอ้ยเวียนหัว
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง
รู้กันแต่เรานะ
วันนี้มีอะไรกับพี่อาร์ม
เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยฝนตกบ่อยเว้ย รถมันที่แบบจะสกปรก เลยจะมาสอนวิธีล้างตู้
ล้างรถ
อ๋อล้างรถ
อย่าเติมน้ำก่อน
ดูจากท่าพี่ชอนเติมน้ำแล้วไม่น่าจะมีสาระเลย
ตีฟอง
อ๋อ อย่างแรกเลยเราต้องให้น้ำเดินก่อนวิธีแรกเราค่อยๆเอาน้ำมาราด
พี่อาร์มไม่ล้างรถเหรอ
ก็ล้างรถไงพี่ไม่คิดอะไรหรอก ชำระร่างกายของเรา
นี่มันต้องล้างอย่างนี้พี่อาร์มล้างอย่างนี้โอ๊ยโอ๊ยโทษค่ะ โทษค่ะ
แล้วต่อไปเราก็ต้องถูนะเพราะว่าการไม่ถูเนี่ยมันจะไม่สะอาด
อ๋อถู
เพราะบางทีมันจะมีแบบตามซอกตามไซอะไรอย่างนี้ไง
รถล้างได้ด้วยเหรอ
คุณคะอันนี้ทำโดยนิสัยหรือสันดานคะหรือสันดานคะ
มันไม่สะอาดจริงๆนะ
ไม่เราต้องถอด
ล้าง ถอดต้องถอด
ต้องถอด
ถามฉันก่อนไหม ว่าฉันเห็นด้วยไหม
ถอด
มา
โอ๊ย
ถอดเลยถอดเลย
อะไรอ่ะบอดี้ บอดี้ โอ๊ย
หลังจากที่เราเปียกชุ่มแล้วอะ เราก็ต้องใช้
เลยเต็มที่เลย
วิธีที่สอง
วิธีที่สองทำอะไรคะ
เข้าใจป่ะวิธีที่สองอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
วิธีที่สองอ๋อ
ว้า
อย่าทิ้ง
ไม่ใช่ วิธีที่สอง
โอ้ยป้าหัวใจจะวาย
เราต้องลงสบู่ใครลง
เหรอ ไม่เอาเป็นกุลสตรี
ถือมาถึงขนาดนี้แล้วยังคิดว่าเป็นกุลสตรีอีกเหรอนำหน้าฉันเลยนะ
นางว่างไว้ก่อนไปช่วยลงสบู่
ไม่ต้องแอนลงคนเดียว
แอน
ไม่เป็นไร
กุลสตรี
แอนเพิ่ง21นะลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่บอกให้หัดไว้
อ๋อ
อยากให้ลงสบู่ส่วนไหนส่วนแรกคะ
ไว้เปียกกูหมดแล้ว
หน้าอกก่อนเลย
นี่
พี่มันจะโดนนมนะคะ
แอนนี่
เอาเลยนะ1 2 3
ถึงขนาดนี้แล้วจะเขินอีก
เฮ้ยจริงๆเราให้เกียรติแขกรับเชิญเสมอ
คุณอาร์ตขา
ค่ะ
คุณอยู่หนองมนหรือเปล่าคะ
ทำไมอะคะ
ได้ข้าวหลามมาด้วย
คุณพกข้าวหลามมาด้วย
โอ้โห
นี่เราจะฟอกเสร็จแล้ว
พอแล้ว
นิดนึงนะ อุ๊ยอะไรเพื่อนอะไร
กูยอม
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี มาไปแล้วนะ
เอา ล้างน้ำสิแอนหนาวหมดแล้ว
ล้างน้ำค่ะ ดูน้ำไหลดิ
มีขนอุยด้วยเธอ
เหมือนเรามาอยุธยาเนาะมาปางช้าง
พอค่ะ แอนนี่ล้างน้ำผ่านค่ะวิธีที่3เราจะเสร็จแล้วเนี่ยเรา
ต้องเช็ดตัวใช่ไหมคะ
แม่มันไปไหนวะ
ก็ต้องเช็ดให้แห้งเข้าใจปะ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
เข้าใจมันต้องเช็ดให้แห้ง
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
กูเข้าใจว่าทุกคนอยาก เช็ดตัว
เข้าใจค่ะโอ้ยหอมจังเลยอ่ะ
เมื่อเช็ดตัวแห้งแล้ว
ใส่เสื้อค่ะเชื่อมาเลย
ใส่เสื้อกลับค่ะเซ็ต
ยังใส่ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
คนเราแล้วมันต้องมีล้างมีอัดฉีดแล้วมันก็ต้องเคลือบด้วย
อ๋อเพราะว่ารถเราอ่ะถ้าเกิดเราไม่เคลือบแบบมันจะไม่ฟุ้งฟริงเรารถมันจะไม่เงาแวววาว
ปล่อยให้คุณแม่เขาทำบำรุง
แต่ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่จำเป็นข้ามค่ะ
ข้ามค่ะ
ข้าม
ข้าม
ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นละข้าม
หรือว่าควรข้ามไปเลย
ข้าม
อ้าวแล้วให้กูเททำไม
ข้ามไปเลย ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
อุ้ยพี่ชอนไปทำอะไรกับน้องเขามาทำไมเปื้อนอย่างนี้ล่ะคะ
ลามกดูไม่ดีแล้ว
โอ้
อุ้ยเปื้อน
โอ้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 
พี่ชา
เฮ้ยกลัว
เสร็จแล้วค่ะ
โหดูดิ
เสร็จแล้วค่ะ
ดูดิ
เสร็จเต็มหน้า
เสร็จเต็มหน้าเลยอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเต็มหน้าเลยอ่ะ
อ่ะวิดูเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีการล้างรถที่ ดี
แล้ว
แล้วเสร็จ
แล้วก็สะอาด เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะก็ต้องโชว์ผลงาน
เราก็ต้องมาดูผลงานนิดนึงค่ะ
หนึ่งสองสาม
พอแล้วค่ะ นี่แหละก็เป็นวิธีการล้างรถที่สะอาดเอี่ยมอ่อง
พร้อมที่จะขี่หรือยังคะ
พร้อมค่ะไป
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปไหนค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนค่ะ ได้แก่
พี่ติเราไปพี่ติแลน
และสถานที่สุดเวอร์วังอลังการแห่งนี้ค่ะ
VP Car Care SRCA
โอ้โห เสียงเค้นมาจากลำคอมาก
แล้วขออีกเจ้าหนึ่งค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านอาหารอร่อยๆจิบกาแฟสดชื่นสดชื่นนะคะ นั่นคือร้าน SP Cafe ค่ะ
และสุดท้ายเลยก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
นั่นก็คือพี่อาร์ตค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่อาร์ตนะคะ
แล้ววันนี้สนุกมาก พี่อาร์ต
สนุกค่ะ
ได้มาสนองตัณหาเราเต็มที่
ไหนๆจะกลับแล้วไหนๆก็จะไปกันแล้ว ขอสแกนไว้ก่อนนะคะ
งั้นวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปสแกนแป๊บนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สแกนค่ะ
โอ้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 ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย